เป็นหยังเฮ้ยปาด อู้ยงามแห้ง อู้ยเดี๋ยวนะ มึงครับเปิดอุ้ย
หนุ่มสาว
อุ้ยนมสาวครับ
เบิดเบิดเออเออนั่นนี่จะสั่น้
อุ้ยอะ อุ ย
นั่นละ แคบ
ว้า ว้าย อุ้ยสุดยอดแห้งเปิดเปิดปาดพี่น้องนี่ นี่นี่ ตายมาก เดี๋ยวเดี๋ยว อีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่ปาดเปิด อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดียามเช้าๆเด้อค่ะ สวัสดีกับเห็ดปวกหมูเล็กแหกมาเนาะ
เหลือเพิ่นครับ
มื้อนี้คนหลายหลายพี่น้อง
สวัสดีครับ อ่ะดอกนี้บ่บ่
โอ้
กินทีละอันทีละ แตกเลยครับป้าเพิ่น ถามเพิ่นว่ามาแต่เที่ยงคืนป้านี่ตีห้าแล้วยังเพิ่นกลับบ้านอยู่ครับ
แม่
อืม แตกน้ำผมเลย อืม ไฟตก
กำลังสวยเลย
อืม แตกจอด
โอ้มาเนาะ
กำลังมากครับ
เออเสียงออกแน่รถเห็นเขาเจ้าได้หลายอยู่
ครับ
เขาเจ้าไม่เงี้ย
สิมานบ่มื้อนี้
นะกำลังออกมันพอแน่เนาะ
เนาะ
ยังมาเห็นแต่โพดแตกเบิด
นี่แหละ ออกมือที่สามแล้วเนาะ เห็นบ่
สอง
สอง
แม่นต้มโพหมู่บ้าน เขาแตกกันมาโอ้เต็มโขกเลย
ตกปลาใดเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ลงหยังดอกครับลงเกือบบูดบัดนี้
ขาวคัก
<laughs> ฟ้าว ปานนั้นก็บ่ทันเพิ่นอยู่
อืม จงไว้หมู่บ้านบ่ได้บ่ดอก
เฮ้ย
บ่ได้อีหลี
นี่กันซ้ำนี่นะกำลัง
อันนี้ห้อย ห้อยเจ้าของเอาเด้อนี่ หมู่บ้านยังเหลืออยู่
ดอกซ้ำนี่กำลังงามเนาะ
ใหญ่แห้งเนาะพี่น้อง
อุ้ย
กำลังใหญ่ อือ อุ้ยบ่เห็นบัง มีสองอัน
เอา อยู่ข้างในนะ
เห็นบ่
ใต้ไม้ดอกนึง
เดี๋ยว
ไต่ใหม่อันหนึ่ง
เออเห็นอยู่ เอาออกมา
มันก็ถือว่าดีเลยครับมื้อนี้
แม่น มันก็สุดยอดแล้ว
เห็น
บ่ได้หมู่ใหญ่พอหมู่อันนั้นก็ไปเรื่อยๆ มัน ก็หลายแห่งอีหลีเนาะ งามค่ะ
เอาครับโอ้ย
น้ำห้อยเจ้าของพี่น้องยังหลายค่ะ
แม่น อุ้ยห้อยเจ้าของก็บ่แม่นน้อยเลย
อืม เหลือแต่ตู้ยังบ่ทันได้ปานเลย
แม่น โอ้
เอาจะได้แล้วบ่นี่
ย งัดออกมานั่นละ
ตัวนี้คืออยู่จะได้โอ้ย ว่าแต่ยาก ไปมา งามงามพี่น้อง
อุ้ยยังหลายยังหลาย
กำลังสวดขึ้นงามเลย
หมู่ล้านขาพอท่านสวนแห้งไว้เลย
อืม ไปโอ้ยจ้ะ
ไปพี่พี่พี่เอาพี่ก่อน
อืมเต็มเลย
อืม ยังเยอะอยู่ครับ
ภาพชัดเจนดีบ่ <coughs> เฮ้ย
สัตว์เนี่ยมืดเนี่ยแล้วพี่น้องเอ้ยกลางคืน
อืมมาหัวเจ้า
เนียน
ว่าว่า
อู้ดอกอีฟัว อีบอืม หมานเด้อพี่น้องหมานห้อยเจ้าของ ต้องนำห้อยเจ้าของครับมองเขายางบ่
ถือ
เมียน มื้อนี้เอาเสียมมา
มันบังมันบัง มันบังจะได้ละ
มื้อ เอ้า มื้อนี้เอาเสียมมาลงลงเกือบบูดครับพี่น้อง
โอ้ย ข่าวหลายจะสิเอาอันใด
อุปสรรคแต่ละมื้อ โอ้ยดอก ป๊าดซ้ำนี่กำลัง งามแห้งครับซ้ำนี่ ว่ามือว่านคักมือนี้ให้คักกับ อืมพี่ดอกนึง
เพราะว่ามีจิ้มก็ดีเด้เนาะมันเหลือ
อุ้ยสองพุ่นนะ
เนาะ
ฮะ
หนูว่าเนาะมีจิ้มก็ดีเนาะมันเหลือ
เนียน
กันเอาเสียมงัดนี่บนนี้
บ่เหลือ
อาจสิบ่เหลือ เห็นอีกบ่ทางใน
หมดแล้ว
สามดอกคุณดิ คุณดิ ทางไหนกระป๋อง โอ้
อืม
ออกจังเลย มันเห็นบอกว่าเปิดเป็ด
ดอก เปิดแฟลชแล้วมันเหลื่อม
นี่นี่นี่
ไหน
ใจเย็นค่ะพี่น้องบ่ ข้าวบ่ได้กันมางัดเห็ดปวก อย่ามันหัก เมื่อวานขาเป็นสันๆเนาะ มันนี่ยืดคัก ไปมัน
มา พี่โอ้ย
อีเป็น
สากเลยพี่น้อง
เอ้า อืมงามไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา โอเค งัดออกเลย
นะ
เงียน หมดแคทมั้ง
หอยเป็นหักขาไปเป็นมุนๆ อยู่ในโพน <laughs> ร่างกายมาโอ้
อืม
อืม เป็นขยงเลย
ปิดกัน
มูนี่เดือดหลาย จับไปเออ
อืมนี่เลย
ฮะ นี่ข้างนี้ดีกว่านี่ ออกก็มาออกตัวเนาะล่ะ
พี่ข้างพี่
ได้แล้ว
สอง
อุ้ย อยู่ในเห็ดอีหยังล่ะ สองอ่ะ
เงี้ย
เฮ้ย
พี่ดอง
โอ้ยเดี๋ยว แม่บ่เห็นมันบัง เออนั่น
อุ้ย
มันขาด
เอาบ่ได้
อืม เหลือเขาพี่น้อง
หมู่ใหม่บ่ทันพออยู่
อืม สิเห็นบ่ล่ะ
หาเฮ็ดได้มือเดียวครับพี่น้อง
ก็ยังวะ สอง
สองมือ เป็นหยังเลย ปาด อู้ งามแห้ง
บอกแล้ว
อู้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
มือครับเปิดเปิดเปิด
ขาวขาวขาวสูงยาวอะไรเปิดเฟซเลย
เปิดเปิดเปิด เปิดแล้ว
โอ้ย
งามพ่วมพ่อมูแรกครับ
โอ้ แล้วก็นี่การเนี่ยมาเห็นแต่ขาโอ้ยตัวนี้
เอาเอาตั้งไว้นั่นแหละเปิดไปก่อน
ตัวนี้
โอ้ย
พี่น้อง
ส
โอ้ยุ
ดๆครับ
นี่แห้งหมด นี่
อี
ว่าแต่สิบ่พอ
อี อี
เนี่ยมาเห็นขาขาวๆโอ้ย
อีเต็มหมดเลยครับ
นี่ โอ้ย
อุ้ย
หนุ่มสาว
อุ้ยหนุ่มสาวครับ
เบิดเบิดเออเออนั่นนี่จะสั่น้
อุ้ยอ่ะ อุ ย
นั่นละ แคบ
ว้า
อย่าลงกดกันแล้วกัน
กดอยู่
เนี่ยมันจะนี่ก่อน
อุ้ย เหงากากสากเลยพี่น้อง
อืมเบิ่งติล่ะ ไผ่ตัวลงเลยนะมันมัวมัวมัว ก็เปิดเปิด
เปิดอยุ่นเออน่ะแจ้งแล้ว
นะ
โอ้ย มันนี้ได้อัดถลดเลยพี่น้อง ดึงง่ายด้วย อืม
มันแห้งแน่ เนาะ
เงี้ย ว่าแต่สิบ่หันหมู่ใหม่พี่น้องเอ้ย
อุ๊ย ตายเสียง เสียง โอ้
งัดไก่โพด
บ่แม่นมันก็
งัดจะเสียมหัก เห็ดดีๆ
เฮ็ดดีเลย ตายซื่อๆ
ตายอีพวง
มาทางนี้ก่อน
เอาที่นี่ก่อน เอานี่ก่อน
ก็ยังดีอยู่ได้มันเหลือให้อยู่
เนี่ย
โอ้ยง่ายมากเลย
เจ้าข้าเจ้าเขาเป็นไห้เฮาอยู่ดอกจะไปจะไป โอ้ย อ่า
ได้ยัง
เอาเลย สวยงามครับมันสุดยอด หมูเดียว คุ้มครับพี่น้องมูน
มองเดียวเต็มตาแล้ว มันไง
เนี่ย ดอกข้างในก็มีด้วย พูนข้างใน เห็นบ่
โอ้เดี๋ยวค่อยไปฟังนะ
บ่ ไป งัดเลยงัดทั้งงัด
ห่วย งาบ
เงิน
เหนียว ก็จะได้แล้วนี่
โอ้ยหนีไม่ยัง
อ๋อ เห็นแต่ว่า พอเลี้ยวก็สิป้าถิ่มฉันบ่
เอา สอง โอ้ยสองคนตัว สองดอกครับ สองดอกสุดท้าย
อือ ดินง่ายคัก
<laughs> หอยบ่
อืม
โงกครับ ได้เห็ดปวกเขาเอาเลยบ่
จุ่มหนึ่ง
ตรงนี้สิไหลไปทางใดบ่ฮู้เลย
ขาใหญ่ดีเนาะ เห็ดปวกอันนี้
อันนี้จุ่มงาม
อืม
สมสื่อเพิ่นอยู่
เห็ดปวกใหญ่
ปวกใหญ่ดำ
ตัวนี้มันเป็นลาบเอา
ว้าย อุ้ยสุดยอดแห้งเปิดเปิดปาดพี่น้องนี่ นี่นี่
หลายหลาย
หลาย
โอ้ยโอ้ยพ่อ
หลายหลาย อีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่ปาดเปิด เอา งัดเลยจ้า
ฉันจะปิดไฟให้ก่อน
อืม
เสียงหักงัดง่ายกว่าเกิน
<laughs> อุ้ยตกใจหมด อืม
สวยมาก
เหมือนเนี่ย เอาของต้นไม้ เอาดอกนั้นก็นั่นละ
ไหน ออกแล้ว
โอ้ ปาดมึงอย่า โอ้ สวยงาม อ่ะลองเด็ดเอาเดี๋ยว ไปเปิดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบเหยียบ
เอาดอกนี้ก่อน
อืม
เงี้ยโอ้ยมันบดอกพี่น้องเลย
เห็นยัง
เอาเห็นแล้ว โอ้ สองหมูใหญ่ๆเลยครับ เปิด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 
เห็นยังได้
เอา หมดเลย ปึ๊บอุ้ยนี่ถึงเขาอื่นง่วงงัดเห็ดปวก ตัวนั้นเขาว่าจิ้ม
นั่นกินเนาะ
เนียน
โอ้ยแต่หมู่บ้านมันก็บ่ไปตั้งงานดอกมันน้อย
อุ้ยหน่อยงามเด้
มันก็น้อยแต่ว่าก็ซ้ำนี่เลยนี่
อืม
ตัวนี้หมูนี่คือสิโผล่ใหม่เนาะ
เนี่ย
ตัวนี้วันนี้งัดถืออยู่เนาะ
บัว
ปาดพี่น้อง สมงามแท้ อืม อืม ไป ท่านเจียงดีเนาะมันก็เลยบ่ค่อย
แจกแล้วข้างบน
บ่ตั้งแต่ไหม หมู่น้อยหนึ่ง
หาดอก
โพนหิน
หาดอกแต่คุ้มเลย
เบิ่งสองดอกนี่ติล่ะ
มึงมึงมึงสองดอกนี่ครับพี่น้อง นี่โอ
ขาบ่ยาวเนาะหมู่นี่เนาะ
้ย นี่
หมู่นี่ขาบ่ยาว โอ้โห
ถึงโพนค้าสมีแล้ว งาม สุดยอด
หาดอก
อ้าวพออีกแล้วพี่น้อง
อีกแล้วจ้า มัน เหลือเพิ่น เพิ่นเอาต้นไม้ข้างบุญเฮาเอาต้นไม้ข้างพี่
เงี้ย
เพิ่นเพิ่นบ่เห็นหรอวะคือ
บ่ทันโผล่บ่จัก
บ่ใหม่ๆเลย เออเพิ่นเอาใหม่ เพิ่นยังบ่เห็นมันหน่อยแฮง มันดำแฮงเนาะ ลางเถื่อ มา นี่จ้า ผัดตอนมืดผัดคนหลาย
แม่น
แจ้งออกมาผัดเงียบคนโอ้เขาเขาแต่ต้นแหลงเนาะ สูงๆเอาทีก่อนสอง
พี่พี่ดอก
สามสี่ สี่
ดอก
สาม มาแต่สี่ มันเห็ดปวกน้ำเกงเลยเนาะตัวนี้
แม่น สิออกหมู่คันหมู่ใหญ่แน่ก็
แม่นดอกมันก็จักหน่อย
ดอกก็สิจะ น้อยๆแน่
แม่นบ่แม่นตัว สีอีหลี ปาดพี่น้อง
เดี๋ยวบ่เห็นดอกซ้ำ
ตาเฮาก็เหลียวเห็นเนาะ กล้องเห็นบ่เจ้า
เห็น
เอาผลก่อนบ่ค่อยมาพี่
นี่นะครับพี่ นี่สองดอกนี่
อย่าให้เขาเถา อือเป็นจีเลย
ขึ้นดอกหนึ่ง
แม่นเพิ่นโอ้ยตาย
อู้ทางผลสอง เปิดออก
เดี๋ยวเป็นหลุม
นี่อยู่ในหลุมนั่น เออ
ที่สะบ่เหยียบย่างขวมไป
เออ
หังหงวกลงมาเห็น
โอ้ยผู้ใดผู้เหยียบเป็นหลุมเลย
<laughs> ว่าแต่สิบ่มีหล่นหัวกระสุนก็ยังมีอยู่เนาะมื้อนี้
อืม
มื้ออื่นก็สิ
กำลังออกเดี๋ยวสองมือเองเนาะ
งามๆ อืม กากสะ
อุ้ยข้างทาง ว้าว อู้ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยกำลังขึ้นครับพี่น้อง
ทั้งเบื่อทั้งบ่เบื่อ
เมียน
อยู่ในกัน
อุ้ยเปิดออกดู
นี่
ยาวยาว
โอ้ย
สูงสูงพุ่น
ขาขาวขาวสูงยาวอาดลาด
นี่ครับ
ปาโทปาดปากตาอ่อนโซน
อืม อีกหมู่หนึงครับ เห็ดเจ้าของนางงัดเลยครับ โอ้
จะขอเนาะ
<laughs>
ดี มองจอยมองอ้วนเนาะ
แมน
ตั้งนี้ผัดจอย จอยสูงอยู่ เก็บได้เงียบแห้งเนาะ
ขึ้นด้วยปาก
<laughs> มีซีรีส์อยู่
เก็บเก็บเก็บอย่าปากอย่าปากไปเลย
มื้อนี้บ่คือหมู่บ้านเด้อ
เงิน
มันหมานงามๆ
นี่ใหญ่กว่าหมู่
ดอกโบ ปาด
ไปครับไปเฮือนแล้วครับโอ้ยว่าแต่สิบ่หมานครับมื้อนี้
จบคลิปตอนแจ้ง
แม่นครับโอ้ย
มา นมานค่ะพี่น้อง
เหลือน้อยๆเต็มตา
หักพ่อละล่ะ
แม่นพอแล้ว
ถ้ามันเฮ็ดบ้านก็สิเต็มตาละค่ะตุ่มได้หลายแฮง เนาะเฮ็ดยังซ้ำนี่อยู่เลยค่ะแต่ว่าต้นนี้เพิ่นก็ขึ้นก่อนเนาะเพิ่นกำลังงุ่มๆงามงามพี่น้อง
แม่น
สำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ สิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปทำคลิปต่อๆไปค่ะ
โอ้ หมานตุ่มมา สองวันแล้ว
สุดยอด
สองสามวันเลยเนาะ
แม่จ้ะ
ไปครับลาพี่ลาน้องเพียงซ้ำนี้ครับ
มันมาจ้า
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับคือเก่าครับพี่น้องนำหาเห็ดปวกคือเก่าครับ
ค่ะ
เห็ดอื่นบ่เก็บครับบัดนี้ <laughs>
โอ้ คือนำแต่เห็ดปวกช่วงนี้ค่ะ
แมน หมานแห้งครับ
เห็ดอื่นมันบ่สิเก็บจังใดก็มันบ่มีเลยบ่เห็นเลยเด้อค่ะ มันสุดๆที่สุดของที่สุดแล้วเนาะ
ไปครับ
<laughs> เมื่อบ้าน